ป่ายางพันปี สามัคคีดีเลิศ ประเสริฐเลิศน้ำใจ ใส่ใจความพอเพียง หลีกเลี่ยงยาเสพติด ก่อนที่จะมาเป็นบ้านป่าเหียงนั้น เดิมมีประชากรอยู่จำนวนหนึ่ง โดยการนำของนายจ๋อยจิตอารี ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ ในตอนนั้นการปกครองขึ้นอยู่กับหมู่บ้านดอนสถาน ตำบลสถาน อำเภอปัว จังหวัดน่าน ต่อมาได้มีชาวบ้านอพยพเข้ามาอยู่เพิ่มมากขึ้น จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทางชาวบ้านและแกนนำของหมู่บ้านในสมัยนั้น ได้ทำเรื่องขอจัดตั้งเป็นหมู่บ้าน ไปยังกรมการปกครอง และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านป่าเหียง หมู่ที่ สิบห้า ตำบลสถาน อำเภอปัว จังหวัดน่าน ต่อมาตำบลสถานได้แบ่งแยกออกเป็นสองตำบล คือตำบลสถานและตำบลชัยวัฒนา ทำให้บ้านป่าเหียงเดิมหมู่ที่ สิบห้า เปลี่ยนมาเป็นบ้านป่าเหียงหมู่ที่ เจ็ด จนถึงปัจจุบัน โดยมีนายโทชัยวงศ์เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และในปีปัจจุบันมีนายสุจินต์จิตอารีเป็นผู้ใหญ่บ้าน จากข้อมูลพื้นฐาน ปัจจุบันบ้านป่าเหียงมีประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลังคาเรือน แยกเป็นชาย สองร้อยสิบสาม คน เป็นหญิง สองร้อย คน รวมประชากรทั้งหมด สี่ร้อยสิบสาม คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารและสัตว์เลี้ยง บริเวณพื้นที่ติดกับป่าชุมชนดอยงิ้วผา และได้รับประโยชน์จากแหล่งน้ำห้วยกู้ในการใช้เลี้ยงสัตว์ การเพาะปลูก และการทำประปา เพื่อใช้หล่อเลี้ยงประชาชน สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนเป็นอย่างดี เส้นทางการคมนาคม ใช้ทางหลวงแผ่นดินสายน่านทุ่งช้าง แยกเข้าถนนริมคลองชลประทานฝายน้ำปัว และยังมีอีกหลายเส้นทางที่เชื่อมต่อกับหมู่บ้าน ประเพณีที่สำคัญ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ แต่ยังมีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์อยู่บ้าง ซึ่งมีพิธีกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการผ่อนคลายความทุกข์ และให้เกิดความสบายใจ เช่นการสะเดาะเคราะห์ การสู่ขวัญ การส่งเคราะห์ และการสืบชะตา โดยมีปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้โดยตรง ในด้านการปกครอง หมู่บ้านป่าเหียง เป็นหมู่บ้านอพป มีการแบ่งคณะกรรมการแต่ละฝ่ายไว้บริหารกันภายในหมู่บ้าน เพื่อให้การปกครองดูแลหมู่บ้านเป็นไปอย่างทั่วถึง จึงได้มีการแบ่งการปกครองออกเป็นห้าหมวด โดยมีการแต่งตั้งหัวหน้าหมวดขึ้นมา เพื่อประสานงานกับลูกบ้านในแต่ละหมวด การขับเคลื่อนกิจกรรมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ระดับพออยู่พอกิน ในด้านเศรษฐกิจชุมชน มีการส่งเสริมให้คนในหมู่บ้าน น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในการพึ่งพาตนเอง โดยเน้นในเรื่องการลดรายจ่าย เช่น มีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ การปลูกผักปลอดสารพิษ และการทำน้ำยาอเนกประสงค์ ด้านการเพิ่มรายได้ มีการส่งเสริมครัวเรือนให้ประกอบอาชีพเสริม เช่น กลุ่มกล้วยฉาบ กลุ่มแปรรูปพริก กลุ่มทอผ้า กลุ่มไม้กวาด กลุ่มเพาะเห็ด และการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ มีการส่งเสริมให้ประชาชนมีการออมเงินไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น และแหล่งเงินทุนให้กับชุมชน โดยการออมเงินสัจจะกับกลุ่มต่างๆ เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าเหียง สหกรณ์เครดิตยูเนียนป่าเหียงร่วมใจ และกลุ่มกองทุนหมู่บ้านเป็นต้น ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา กลุ่มออมทรัพย์ได้มีการบริหารจัดการกลุ่มตามหลักธรรมาภิบาล โดยยึดหลักคุณธรรม ห้า ประการ จึงได้รับเกียรติบัตรการบริหารงานกลุ่มตามหลักธรรมาภิบาลดีเด่นของจังหวัดน่าน ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการส่งเสริมให้จัดทำบัญชีครัวเรือนในเรื่องรายรับรายจ่ายของคนในหมู่บ้าน เพื่อนำมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงได้ ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมด้านการปลูกจิตสำนึกให้คนในชุมชนร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดทำเวทีประชาคม ออกกฎระเบียบข้อบังคับของหมู่บ้าน ให้มีการอนุรักษ์แหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตร เช่น คลองชลประทานและลำห้วยต่างๆ มีการอนุรักษ์ป่าไม้ เช่น การปลูกป่าทดแทน ทำแนวกันไฟ ออกตรวจป่า และทำฝายชะลอน้ำ มีการพัฒนาหมู่บ้านและปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นประจำเดือนละครั้ง มีการจัดตั้งธนาคารรับฝากขยะ หรือโครงการไม่มีเงินก็ออมได้ และแก้ไขปัญหามลพิษ โดยการนำน้ำมันที่เหลือใช้ในครัวเรือนมาผลิตไบโอดีเซล เพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทน ด้านสุขภาพอนามัย มีการจัดทำแผนชุมชนร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้องในด้านสุขภาพชุมชน เพื่อนำไปปรับใช้ตามแผน เช่น มีการตรวจคัดกรองสุขภาพประจำปี การตรวจวัดความดันโลหิต เบาหวาน และสารเคมี มีการป้องกันโรคประจำถิ่น เฝ้าระวังโรคระบาด เช่น ไข้หวัดนก และไข้เลือดออก ทางอาสาสมัครได้มีการออกตรวจลูกน้ำยุงลายทุกวันอาทิตย์ และให้ความรู้ในด้านการดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ ปัจจุบันมีอาสาสมัครดูแลในชุมชนจำนวน สิบ คน ด้านศาสนาประเพณีและวัฒนธรรม ชุมชนบ้านป่าเหียง เป็นชุมชนไทยพุทธ มีวัดป่าเหียงเป็นศูนย์รวมจิตใจของหมู่บ้าน มีการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรม มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในระบบเครือญาติ ช่วยเหลือเกื้อกูลถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาโดยตลอด มีกิจกรรมอนุรักษ์และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมในด้านต่างๆ เช่น การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ ถวายเทียนพรรษา สืบชะตาหมู่บ้าน การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และการอนุรักษ์การทอผ้าเก็บมุก โดยการมีส่วนร่วมของเยาวชน มีการเชิดชูให้กับผู้ที่ทำความดี มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม ทางหมู่บ้านจึงได้มอบเกียรติบัตรไว้เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชู และให้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป ด้านการพัฒนาคนในชุมชน ในการจัดการความรู้ชุมชน ได้รวบรวมรักษาและบันทึกภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเองไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับการเรียนรู้เพิ่มขึ้น โดยการใช้หลักธรรมทางศาสนา เป็นตัวเชื่อมให้คนในชุมชน เป็นคนมีคุณธรรม และจริยธรรมที่ดี ด้านการบริหารจัดการ มีการใช้ประโยชน์จากข้อมูลชุมชน และแผนชุมชน ไปสู่เวทีประชาคม เพื่อจัดทำแผนชุมชนในส่วนของโครงการและกิจกรรมต่างๆ บ้านป่าเหียงยังมีกลุ่มกองทุนที่มีระเบียบในการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกอย่างสม่ำเสมอ โดยการมอบสวัสดิการเยี่ยมไข้ และสวัสดิการกรณีเสียชีวิตให้กับสมาชิก เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าเหียง สหกรณ์เครดิตยูเนียนป่าเหียงร่วมใจ กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์บ้านป่าเหียง และกองทุนสงเคราะห์หมู่บ้านเป็นต้น การเสริมสร้างการเมืองการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย เช่น มีการจัดเวทีประชาคม โดยมีตัวแทนคนในครัวเรือนเข้าร่วมเวทีประชาคมพลังต่อต้านยาเสพติด มีการจัดเวทีประชาคม การทำแผนชุมชน กำหนดแผนงานโครงการเป็นประจำทุกปี คนในชุมชนร่วมใจกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบของคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งและอาศัยอยู่จริง ด้านความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน บ้านป่าเหียง เป็นหมู่บ้านที่มีกองทุนแม่ของแผ่นดิน ไม่มีผู้ค้ายาเสพติดและผู้เสพ มีการจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน มีการจัดเวรยาม ออกตรวจสถานที่และตั้งจุดสกัดทางเข้าออกภายในหมู่บ้าน ในปีงบประมาณ พอศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก บ้านป่าเหียงได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามโครงการขยายผลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบจากกรมการพัฒนาชุมชนในการสนับสนุนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีครอบครัวพัฒนาที่เป็นครัวเรือนต้นแบบจำนวน สามสิบ ครัวเรือน ซึ่งเป็นครัวเรือนต้นแบบที่ขยายผลการดำเนินงานไปสู่ครัวเรือนอื่นๆในหมู่บ้านต่อไป บ้านป่าเหียงได้น้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและสร้างคุณค่าที่ดีแก่คนในชุมชนบนพื้นฐานอนุรักษ์วัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเพื่อสังคมที่เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป
พอเพียงเยี่ยงพ่อ ขอเดินตามรอยพ่อสอน ทุกคำทุกตอน ลูกจะจำคำพ่อไว้ พอเพียงเยี่ยงพ่อเพราะพ่อรักลูกทุกคน ดังดวงใจ ทุ่มเทแรงกายเพื่อให้ลูกได้ดี